สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ รถใครมารถใครมา นี่พ่อ <laughs> ยิ้มอยู่นะคะนี่น้องหวายก็เห่าแล้ว เอาเห่าเมฆแล้วตอนนี้นะคะ อาบน้ำซะบ่นะเฮาเนาะ พ่อน้ำใสๆไปเอาสินค้าที่พี่สกิน โอ้หนูหวายไม่เอา
ครับ
ไม่เอาไม่เอา
เอาดมดมดม แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ โอ้ยสุ่มมาได้เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ไหมนี่
อยู่
<laughs> อันนี้ปลูกอะไรแม่
อันไหนคะ
อันนี้ครับ
อันที่ทางไถนะบอก
ครับผม
ว่าจะหว่านกล้า
กล้าข้าว
ค่ะ
อ๋อ
เอาน้ำใส่อยู่ตอนนี้นะ
น้ำใส่หวานข้าว โอ้ยอากาศดีเลยตรงนี้เนาะ
อืม นอนเล่นกระท่อมก็ได้
นอนเล่นกระท่อมก็ได้ ถ่ายบรรยากาศไม่กินข้าวแล้วบอก
ครับกินแล้วครับ
ร้อนเถอะ
นี่มาหาแม่ออฟนะครับ
ค่ะ
สุ่มมาพอดีอยู่พอดีเอ้าแบตเปลี่ยนใหม่ครับ
แบตเตอรี่บ่คะ
แบตเตอรี่
วัดใช้อยู่
เอาไว้ใช้อันแม่ก็ไปวังเยี่ยมแม่ก็ถือไปนำ
โอ้ ใช้นู่น
จ้า
โอ้ตอนนี้ก็ทนเนาะ กี่ปีแล้วนี่
โอ้ 4 ปีแล้ว
เดี๋ยวผมมีกระท่อมนาอยู่บ้านผมจะได้อยู่จากเครื่องนึง
เอาไปทำแบบนี้เลยสบายมาก
เนาะ ไอ้ ขุดบาดาลแล้วก็เปิดเลยเนาะ
ใช่
เลี้ยงปลาเลี้ยงปู
ไปดูเลยน้ำ
นี่ อันนี้ก็ใช้โซลาร์เซลล์เหมือนกันครับ
ค่ะ
โอ้ใช้สองแผ่นเนี่ย
อันนี้ต่างหากอันนี้แบบตัวนี้ต่างหากอันนี้ก็เอาไป
อ่า
ค่ะ สองแผ่นนี้ก็สามารถเอาไปไหนก็ได้หมดตอนกลางคืน
เคลื่อนที่อันนี้เคลื่อนที่
แบบเคลื่อนที่พ่อบอก
โอ้อันนี้ เปิดได้ทั้งคืนไหมแม่
ทั้งคืนจนแจ้งก็ไม่มอด
โอ้โห
แล้วก็ถอดสาย
นี่ไงอันนี้ที่เราจะถือไปมันจะเป็นแผงแบบนี้อันนั้นแผงชาร์จแผงโซลาร์เซลล์
ชุดหนึ่งแพงไหมแม่
เท่าไหร่นะพ่อเราซื้อประมาณ3,000 กว่าใช่ไหม
โอ้3,000 กว่าใช้ได้ก็
ค่ะ
ดีแล้วสำรองเวลาไฟดับเนาะ
ใช่
อยู่บ้านผมอยู่เมืองแท้ๆนี่ดับบ่อยๆอันนี้เม็ดทานตะวัน
อ๋อ
พันก้าป่ะครับ
พันก้าอันนี้แม่เอาออกแล้วล่ะเอาไปเอาส่งให้
โอ้เอาไปแล้ว
FC ก็มีอยู่ที่เราไม่ได้แคะเอาก็มัน
โอ้กว่าจะแก่หมดนี่มันจะนานอยู่มัน
โอ้เยอะเราใช้ช้อน
โอ้ใช้ช้อนขูดเอา
จ้าแล้วก็เอามาฝัดใส่กระด้ง
แล้วก็ไปคั่ว
เมฆไปอาบน้ำแม่หุ่น
<laughs>
<laughs>
นี่ปล่อยน้ำมาเตรียมที่จะ หว่านกล้านะครับ กล้าข้าว
เดี๋ยวให้น้ำเต็มเดี๋ยวแม่ให้เขามาปั่นให้
ปั่นนี่แล้วก็หว่าน
ค่ะ
แล้วก็เอาไปดำอยู่นู่น
เดี๋ยว รอให้ดินนอนก่อนเอาไปดำตรงที่เราดำน่ะเด้
ไปดำนู่นก็เท่านี้พอไหมครับ
กับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวแม่จะให้ไปปั่นที่นาเพิ่ม
โอ้
อันนี้มันใกล้ถ้าเราอยากจะ ถอนวันไหนเราก็เอาน้ำใส่ก็ถอนเอาเลยมันใกล้แต่ยังไม่เคยหว่านสักทีถ้าไม่รู้มันจะเป็นหรือเปล่ากลัวน้ำจะท่วมก็ไม่เป็นไร
ครับผม
<laughs> ลองทดสอบก่อน <laughs> ค่ะ
อ๋อตรงนี้นะ โอ้ถ้าน้ำขังมันก็ได้อยู่
ได้นะถ้ามันมาน่ะมันเยอะเกิน
ครับผม เอาผมก็ว่าจะลองทำอยู่ทำนาอยู่บ้าน
โอ้แม่ก็มีนา
ผมเพิ่งแบ่งมาได้ไร่หนึ่ง
โอ้
ได้สองงานคู่หนึ่ง ก็ไร่หนึ่งพอดี
โอ้ นี่ก็ต้องใส่ข้าวสวยแล้วนะพ่อกินข้าวสวย
ครับ
โอ้ยเหลือกิน
น่าจะไม่หวานหรอกไปหาซื้อกล้ามันดำเลย
โอ้ได้การ
คิดว่า
เอาข้าวเหนียวบ่
ของผมน่ะมันเป็นนาติดคลองพอดีติดน้ำคลองไม่มีน้ำก็เอาน้ำขึ้นมาเลย
โหสุดยอด สบายนะแบบนั้นน่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะทำไหม ดูก่อน ดูความขยันของพ่อก่อน
<laughs>
<laughs> พ่อผม
พวกแดดร้อนแท้นี่
ร้อนร้อนเนาะ
ร้อนมาก
ฝนตกแท้ๆ
ตกแน่นอนแม่ก็เอาน้ำใส่อยู่ตอนนี้ ก็พักผ่อนไปสบายสบายก่อน
กระต๊อบมันก็มีสองกระต๊อบสามกระต๊อบ อันนั้นเอาไว้ให้ FC มาพักครับ
เพื่อนมาก็พักอยู่ค่ะเมฆ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศที่ ไร่ภูหลวง
เดือดร้อนนะคะตอนนี้น้ำได้เยอะแล้วค่ะบ่ายๆนี้ก็น่าจะพอแล้วนะพ่อ
เดี๋ยวก็โทร
เดี๋ยวค่อยโทรเพื่อนมาปั่นนะคะ นี่ค่ะน้ำเดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆดีกว่า แม่ก็อยากจะอาบอยู่ค่ะแต่แดดมาก
ลงน้ำนี่ไม่เจียมเลย
ลงน้ำแล้วผิวดำใช่ไหมเมฆ นี่ใส่หมวกบานๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าร้อนมากนะคะตอนนี้ บอกให้พ่อมาอาบน้ำใช้ ครีมอาบน้ำทีพีสกินอยู่ค่ะแต่ <laughs> พ่อบอกว่าแดดนะคะ
เครื่องครัวนี่เอามานี่หมดแล้วครับ
อะไรเครื่องครัวบ่ อยู่บ้านก็มี
ที่อยู่หน้าบ้านไหมหรือเอาทำใหม่
อันอยู่หน้าบ้านนั่นแหละจ้าอันนั้นน่ะ ยกมาเลย
พอดีเนาะ
นี่ค่ะใส่หมวกใบใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวมาดูน้ำค่ะตอนนี้ ฟ้าก็ดังมาแล้วค่ะ นี่นะคะน้ำของเรา ตอนนี้ปล่อยอยู่สองสายนะคะแรงมากเลย อันนี้เราเปิดประมาณสักกี่นาทีนะคะอันนี้ นี่ค่ะน้ำ นี่นะคะ ก็ถือว่าแรงนะคะ ใสมากเลย ถ้าจะอาบก็ยังได้นะคะเนี่ย เพราะว่าตรงที่แบบน้ำมันขังมันก็จะอ่อนนะคะ ดิน นี่ค่ะ สองสายนะคะ ที่เราเปิดมาคือฝั่งนู้นก็มีอีกสายหนึ่งนะคะ แม่ก็จะให้น้ำตรงนี้ค่ะ มันท่วมหมดก่อน เดี๋ยวเรียกเขามาปรับให้นะคะ แล้วก็ใช้ลอตเตอรี่มาปั่นนะคะ รถไถใหญ่เนาะ นี่นะคะ ฝั่งนู้นก็ได้เยอะแล้วค่ะน้ำนะคะ จะท่วมแล้ว แม่ลองไปเหยียบดูแล้วค่ะเมื่อกี้นะคะ
มาดำนาแม่ออฟแล้ว เดี๋ยวหาเวลามาดำนาแม่ออฟก่อน
มามามาเมฆมา
เดี๋ยวรอให้ ข้าวผมดำเนี่ยอร่อยไหมครับ
นี่อร่อยอร่อยที่เมฆดำก็อร่อย
มันติดไหมนะผมกลัวแต่มันไม่ติด
ติด เป็นหมดเลย นี่เราปล่อยสักบ่ายๆนี่ก็เดี๋ยวเรียกเขามาปั่นให้
เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนผมเนี่ย ทำนาไม่เป็นนะครับมาเป็นอยู่นี่มาเป็นอยู่กกอกกับแม่ออฟเนี่ย
<laughs>
มาลองทำอยู่นี่ ไม่เคยทำนาสักที
เมฆก็มาทำเป็นที่นี่แหละ
กว่าจะทำ ดำไปหักบ้างล้มบ้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็งอขึ้น
<laughs> นะ แล้วมันก็ขึ้นใหม่เนาะ
ใช่ ขอให้รากมันติดเราแค่ตั้งไว้แล้วก็เป็นระยะระยะแค่นั้น
โอ้อยู่นี่พอดีเลยหวานกล้า
มันก็เหมาะนะแม่ว่าถ้ามันได้อ่ะ ถ้ามันเป็นเดี๋ยวจะลองปีนี้ปีแรกเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันอีกที
ถ้าอย่างนั้นก็ทำนาหวานไปเลย
โอ้นาหวานมันจะไม่ถี่เกินไปบอกจริงๆเขาหวานเอานะลดต้นทุนด้วยประหยัด
ครับ
แต่แม่ยังไม่เคยทำแล้วก็หวานห่างๆเอาเนาะ
ก็เห็นพี่ชายอยู่บ้านผมเขาทำเป็นอาชีพเลย
บางที่เขาหวานได้เยอะกว่าดำอีก
ครับเขาหว่านไปเลยเวลามัน โตขึ้นมาเขาก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดปลายมันเหมือนกับ
อ๋อตัดให้มันไอ้นั่นเนาะ
ครับ
เห็นเขาตัดกันอยู่แม่ก็ว่าเขาตัดทำไมดำแล้วตัด เพราะว่าถ้าข้าวสวยเกินไปมันก็จะล้ม ก็เลยต้องตัดก่อนแล้วก็ให้มันขึ้นมาใหม่ก็จะพอดี
เพราะพี่ชายผมอยู่บนน่ะนะ ทำเป็นร้อยไร่แล้วถ้าดำไม่ไหว
โอ้ใช่นาของเรามันไม่เยอะเราก็เลยดำเอา
ก็มีของญาติพี่น้องเขาไม่ทำก็พี่ชายผมทำคนเดียว
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะ
ได้ผลผลิตปีหนึ่ง